สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาพี่ๆน้าๆทุกท่านมาชมการ เลาะหมาย ตามคูนาครับ ที่ว่าน้ำตามนาเริ่มลงครับปลาช่อนก็จะอยู่ตามคูนา เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าจะพอมีตัว หรือมีผลงานให้พี่ๆน้าๆได้รับชมเปล่าครับไปชมกันครับ โดนแล้วครับปลาช่อนตัวไม่ใหญ่ ช่อนเค็ม ใส่เว้นเว้น ร้อย ปลาช่อนเกลือของเราครับ อย่าขาดนะ เรียบร้อย อย่าขาดนะ นี่ นี่ ช่อนนา 100% นี่ ปลาดุกโดนเปล่าไม่รู้นะครับ โดนดิ ปลาดุก นี่ มาไว้อยู่เห็นหลังไวๆ นี่ปลาดุกครับ ครึ่งโลได้ครับตัวนี้ โอ้โหมาขึ้นใกล้ๆเลยครับ ขึ้นใกล้ๆเลย นี่ก็สวยอะสิ ตัวสวยนะครับตัวนี้ขึ้นโดนเลยเบ้าตา โดนครับปลาช่อน เข้าหัวเลย ปลาเกลือปลาเกลือ ของดีครับสลิด เจอนี่เป็นอันไม่ได้ครับชอบ นี่ โดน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  อะไรอ่ะ หลุด นี่แน่ ขึ้นค้างต่อเลยไม่รู้เคยขึ้นตั้งเศร้าเลยไม่รู้ลูกดอกงอป่ะฮะ
ซื้อฝาปูนใช่ป่ะ
เออ
ว่ามันชอบขึ้นเรื่องนั้นนะไอ้เหี้ย
ยิงแม่งเลยไม่รู้ว่าดอกงอป่ะไม่ หลุดไง
ก็ยกขึ้นแหละ ยิงพร้อมกันเลย
เออ ขึ้นข้างตัวเล็กขึ้นโม่คู่กันเลย
มันมีตัวช่วยอยู่ มีสลิดอยู่ ลองนะ
สลิดขึ้นเป็นฝูงเลยครับ อุ้ย โอ้โห พันสู้หน้า น่าจะโดนด้วยนะไอช่อนอ่ะ เฮ้ย พันได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหเสียดายครับ
เฮ้ยตรงนั้นนะตัวใหญ่
ตัวไหน
ยิงตัวใหญ่ไม่โดน
เหรอ
นั่นแหละเวิร์กนั้นเนี่ย ตัวใหญ่เข้าเชือกตรงนั้นแล้วก็หัวหนุนนะ
ตอมแม่ง
ไม่เห็นตัวแต่ตรงนี้ตัวใหญ่ยิงตัวโน้นไปตัวใหญ่ขึ้นทางริม
เหรอ ตอมบอกแค่ไม่เปลี่ยนดอกกันเรียบร้อย
อ่ะ
ไม่รู้มันพันสู้ไงไม่รู้ปลาช่อนขึ้นโมหัวเข้ามาในดงโอ้โหเจ้าสัตว์มันจะโดนด้วยแหละ
เฮ้ย ในดงนั้นเนาะ
เออ
ตัวใหญ่นะในดงนั้น
แต่ตัวเจ้าสัตว์ประมาณครึ่งโลต้องมีโผล่หัวมาดำโอ้โหเจ้า
ตัว มันวิ่งกันอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยมันไม่ยอมขึ้น
สัตว์มาจวบเรียบร้อยไปแต่ดอกเฮียเสียดายเลยปลาช่อนตัวดีด้วย
แน่ตัวใหญ่กว่านี้เลย
<laughs> ไม่ใส่ไม่วิ่งวะเสียงมันโดนนะ
โดน
ตาย
อุ้ยใหญ่กว่านี้
ไม่ใหญ่เท่าไหร่พี่ต้อม
เนี่ยใหญ่กว่านี้
เออ
แทงตรงนี้ได้
ยังไม่ใช่ตัวนี้อะดิ
ใช่ตัวนี้ใหญ่กว่านี้
เครื่องดับเลย ใส่ไม่วิ่ง
ใหญ่กว่านี้ ไอ้นั้นหัวไปเลยเลยไอ้นั้นแทงหัวเขาห้าเราเลย
เหรอ โอ้ยทางนี้ยังไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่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 ไฟนี้ไม่ใช่ตัวนั้นอะล้มโลแล้วตัวนั้นอะ
คอหักเลย
ตัวนั้นล้มโล คือที่เดิมที่ตัวนั้นเลย
อ๋อตรงนี้เหรอ
เออ ก็ตอนแรกอะกูยิงตัวใหญ่ตรงนู้น พอกูม้วนม้วนใต้จะเสร็จไอ้นี่แทงตรงนี้ แทงเสยหน้าขึ้นมาเลยเสยค่อยๆจิบค่อยๆถอยลงเลย
อืม
ตัวเนี้ยตรงเนี้ยจะล็อก ไซส์โอเคแน่
อืม
ผลิต
ตายไหม ตาย
ต้องตายเลยอย่างหน้า โอ้ยดูนะโอ้ย จัด
ของอร่อยเลย
นี่ครับกลางลำดีนะตรงนั้น
นี่รูปร่างฟุกก็ดิ
ปลาช่อนตัวเบลเลยยังไม่โหล
<laughs>
โคตรเลย โมโหตัวเองยิ่งพลาดเลย
ได้เยอะยัง
เหี้ย
โอ้ยเฮีย ช่อนนาของแท้ ต้อมยิงต้อมยิง โอ้ยเฮ้ยน่าทันว่ะ แม่ง จะถือโทรศัพท์อยู่ <laughs> น่าทันว่ะ เชลยิงดาร์กด้วยพี่ต้อมต้องยิงแหละเชลได้หัวขึ้นมาเห็นแล้วแหละ <laughs> ไอ้ ลอกพอจิบปุ๊บมันม้วนลงไปเลยมันทำท่ามันจะขึ้นช้า เชลเขียใจว่าแม่งโม่แน่เลยค่อยๆเพิ่นมาเลย อึ๊บ
เจอปลาฮะไม่เจอปลา ไม่เจอได้ไปตวงช้อนตวงสี่ตวง
ฮะ ไปดูที่ไหนมา
ตลาดท่าทรายไปป่ะ
เหรอ ได้ปลาช่อนเล็กๆมาดิพี่มีแต่เล็กๆผู้เจอมันดอกเด็กดอกเด็กกันตวง
ยิงไอ้ลูกมาทำไม ท้อแท้
หาปลายากนะช่วงนี้
ไปดูที่ร้านเมื่อกี้นี้
สลิดสลิด สลิดสลิด
เฮ้ย เดี๋ยว
เป็นไงสลิดหน่อยมีขึ้นอยู่
มือง่ายเดียว
เออแต่ข้างหน้าด้วยข้างหน้าก็ปลาช่อนก็มี โอ้โหกัดลูกปลากันกระจายเลยเว้ย โอ้อ้วนดีว่ะ เหรอ
นักล่าสองคนเลยเรื่อง
เฮ้ย เราจะออกมาทอดแบบ
สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวมาชมผลงานกันครับมีของผมอะของพี่ต้อมนะครับ เดี๋ยวดูกัน พอได้ปลาช่อนนาครับแท้ๆนี่
เป็นสำเร็จเขาก็ได้มาแล้วเขาก็เรียกคืน
ไปครับเดี๋ยวลองเลี้ยงปลาแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมครับไป
ก็มันมีก็ยิงกันนกไปเลย เรื่องยาสมาร์ทบอร์ด
เฮ้ยปลาดุกตัวใหญ่เลยนะว่า
เฮ้ยพอเฮ้ย มาดอกเด็กดอกเด็กอะไรก็ไม่รู้ในนา สวัสดีครับพี่ๆนะนี่ปืนที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นปืนของค่ายผิวรัวนะครับนี่ค่ายผิวรัว ชัก60นะครับปีก55ยาง14ครับสาย PE วันนี้ใช้80ปอนด์นะครับ ส่วนลูกดอกที่ใช้นะครับก็เป็นลูกดอกของเบนซ์ปาบินนะครับใครสนใจก็ทักไปสั่งได้นะครับนี่ไม้จะเป็นไม้ประดู่กุ้มครับอันนี้จะเป็นงานศูนย์กึ่งมินิครับนี่ แล้วเดี๋ยวมาชมของพี่ต้อมนะครับอันนี้จะเป็นงานมินิของช่างอะไรเดี๋ยวไปให้ชมกันครับ นี่ของพี่ต้อมวันนี้เป็นปืนห้องแคป
ช่างออฟทับที่เหล็ก
ช่างออฟทับที่เล็กเป็นงานมินินะครับอ่ะ
มินิ ชัก50
ชัก50
ปีก50 roller
สาย PE เท่าไหร่ครับสาย PE
ถ้า PE วันนี้ใช้60 ปอนด์
อ๋อ
60 ปอนด์
ลูกดอกของใครครับ
ลูกดอกเบนปลาบิน30 เซน
นี่ สนใจทักสั่งได้ที่ช่างออฟทับตีเล็กนะครับสุพรรณบุรี นี่เป็นงานมินิของผมจะเป็นกึ่งมินินะครับเพราะผมชัก60อันนี้เป็นงานมินิ ชักแค่ 50คล่องๆนี่จะเป็นผลงานของผมสองคนนะครับ
50
โอเคครับเดี๋ยวครั้งหน้าไปหมายที่ไหนเดี๋ยวพี่ๆนะคอยรับชมกันด้วยนะครับฝากพี่ๆนะคอมเมนต์พูดคุยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไปเดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ